คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำราวตากผ้าแบบง่ายๆจากท่อ พี วี ซี ที่เหลือจากการเดินสายไฟครั้งก่อนนะครับ อุปกรณ์และเครื่องมืออื่นๆนะครับก็จะมีก้ามปูสองอัน คัตเตอร์ตัดท่อ และก็สว่านไร้สายที่สามารถเปลี่ยนหัวได้ ห้า หัวเจ้าแรกในไทยของโอซุกะ รุ่น โอ ซี ดี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ดี หนึ่ง คือผมชอบตรงที่ว่าเขาสามารถเปลี่ยนหัวแล้วก็สามารถใช้งานในที่แคบๆได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกผมก็จะตัดท่อยาวประมาณสัก หนึ่ง เมตรนะครับ จากนั้นก็จะมาตัดอีกท่อนละ ห้า เซนสองท่อนนะครับ เมื่อได้ท่อ พี วี ซี ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ mark เพื่อจะเจาะฝังพุกนะครับ แล้วก็จะยึดตัวราวตากผ้าเข้ากับผนังนะครับ เมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้พุกเป็นพุกปีกผีเสื้อนะครับ เพราะว่าตัวผนังของผมมันเป็นผนังเบานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำสกรูสามนิ้วมาใส่กับก้ามปู แล้วก็ท่อที่ตัดมาแบบนี้เพื่อจะทำขาของราวตากผ้านะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ ยึดกับผนังแล้วก็นำราวตากผ้าที่ตัดไว้มาใส่แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประหยัดและง่ายๆตามสไตล์ช่างสามัญประจำบ้านใช้งบไม่เกิน สามสิบ บาท ถ้าชอบไอเดียแบบนี้กดติดตามผมไว้เลยนะครับ ถ้าสนใจสว่านก็กดที่ตะกร้าด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ